โอ้โหดูดอกว่านงาช้างลายฮะ ลำใหญ่ๆอวบๆขึ้นมาแล้วฮะ คือช่อดอกเขาจะใหญ่มากๆเลย เนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณสัก เซนนะเซนกว่าด้วยซ้ำ ถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยฮะ ที่น้าเล็กเลี้ยงไว้ วันนี้อีกต้นนี้ก็ใหญ่เหมือนกันเลยฮะเนี่ย โอ้โห ลำของเขาก็อวบนะก็ทำให้ดอกเขาในช่อใหญ่มากๆเลยเนี่ย สวยมากๆนะ เดี๋ยวคอยดูตอนที่เขาบานเนี่ย จะหอมมาก แต่น้าเล็กจะคอยดูว่ามันจะสูงขนาดไหนเพราะ มัน ลำใหญ่อวบมาก